กลับมาชมกันต่อกับพระเอกลิเกตัวจิ๋ววัยเพียงเจ็ดขวบอย่างน้องลีโอครับที่ต้องต่อสู้ความลำบากมากับตาและยายตั้งแต่ยังเล็กไม่มีบ้านไม่มีแม้กระทั่งเงินซื้อข้าวกินต้องเก็บของเก่าขายประทังชีวิตล่าสุดโดนวิกฤตโควิดจนต้องขายชุดลิเกที่เหมือนเป็นหัวใจของครอบครัวพวกเขาจะใช้ชีวิตต่อไปอย่างไรให้กำลังใจพวกเขากันต่อได้เลยครับ
พอโควิดมามันหมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับพอพอ
ต้องขายของเลยเหรอ
ขาย
ขายอะไรไปบ้างอะลองดูนะขายอะไรไปบ้าง
ขายบ้านขาย
บ้านก็ขายเหรอไอ้หลังนี้ขายไปแล้วนะ
ขาย ขาย
ขายแล้วครับ
ครับขายไปแล้วครับ
หนู
เป็นหนี้เขามั่งอะไรมั่งก็เลยขายใช้หนี้เขาไป
เหรอ เอาขายใช้หนี้ไปเลยเอาขายอะไรอีกขายอะไรอีก
จ้ะ ชุดลิเกของลีโอ
ชุดลิเก
เอาเดี๋ยวขายชุดลิเกของใคร
ของผม
เหรอแล้วหนูรู้ไหมว่าคุณตาคุณยายขายชุดลิเกของหนูไป
รู้ครับตาก็บอกยายบอกว่า
แล้วหนูยอมเหรอ
ยายบอกว่าขายไปก่อนครับเดี๋ยวค่อยตัดให้ใหม่ครับ
หนูเสียดายไหมล่ะลูก
เสียดายครับ
โอ้แต่ก็ต้องขาย
ครับเพราะว่าไม่มีเงินครับ
เพราะว่า เนาะ คำพูดเขาก็แบบตรงๆตรงๆเลยเพราะฉะนั้นทุกอย่างขายหมดเลย
ครับ
ขายยังไม่พอไปกู้เข้ามา
ใช่
กู้เลยวันกู้เลยวัน
เป็น
กู้นอกระบบ
บางวันไม่มีตังค์ก็กู้เขาครับ
นอกระบบ วันนี้คือยิ้มนะยิ้มให้กับชีวิตที่มันเกิดขึ้นตรงนี้นะคุณตาคุณยายอ้าวตอนนี้ก็ขายไปหมดแล้วตอนนี้ก็เลยไปอยู่ที่ไหนล่าสุดไปอยู่ที่ไหนเขา
ครับ
ไป
เรียกอะไรโรงอะไร
โรงเลี้ยงหมูบ้านญาติ
โรงเลี้ยงหมู
ครับ
หมูยังเลี้ยงอยู่ไหม
หมูไม่ได้เขา
ไม่
อ๋อหมู
ไม่ได้เลี้ยงเป็นโรง
ได้เลี้ยงนะครับ
ไม่ได้เลี้ยงแล้วมันก็จะเป็นอะไรเสาแล้วก็เป็นหลังคา
เก่า
ใช่ครับ
ใช่
ทั้งอะไรกลิ่นทั้งแมลงทั้งยุงมันจะเยอะมากนะ
ใช่ครับ
แล้วแล้วคุณตาคุณยายก็ไปอยู่ในโรงเลี้ยงหมูนี่เหรอ
อ่าใช่ครับ
หนูก็ไปอยู่ด้วย
ครับ
ตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยไปนอนที่ยังไงในโรงหมูนี่แหละ
ทีแรกก็เขายังไม่ได้สร้างให้ก็ก็ก็ไปกางกางเต็นท์นอนก่อน
กางเต็นท์นอน
อ่ะเอากางเต็นท์
ใช่ครับ
ใช่ใช่
นี่นี่
แล้ว
จ้ะน่าจานนี่
นี่ใช่ไหม
อย่างเงี้ยครับ
นะจ้ะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหม แล้วร้อนไหม
<chuckles> ร้อนจ้ะ
ร้อนสุดๆเลยนะมันไม่มีระบายอากาศอ่ะ
ใช่จ้ะ
มันมันร้อนแค่ไหนคุณตาคุณยายเล่าให้ฟังหน่อยสิ
โอ้โหอบเลยครับ
ร้อน
อบเลยใช่ไหมแล้วหนู
เมื่อเตาอบอะครับ
มันมันต้องกันใช่ไหมแมลง
ใช่มันต้องปิดหมดเลยกลัวแล้วเวลามีฝนตกมีอะไรก็จะมีตะขาบมีอะไร
มันต้องปิดหมดเลย อ่า เอาหนูกลัวกลัวอะไรบ้างลูกอ่ะหนูนอนในเต็นท์กลัวอะไรบ้าง
วิ่งมาอย่างเงี้ย
เออผมกลัว
อบร้อน ฝนกลัวไหม
กลัว กลัวคนอย่างเดียวครับ
กลัวคนจะมาทำอะไรลูก
เพื่อนเพื่อนผมมัน มันเคยแกล้งครับ
มาแกล้งกลัวเขาจะมาแกล้ง
ครับ
อ๋อฝังใจฝังใจ นะเพราะฉะนั้นก็อยู่ลำบากอย่างนี้
ใช่
ครับ
นะตรงนี้ทำให้คุณตาคิดไปเรื่อยๆไหมที่มัน
ยิ่งหนักเลยคิด
ก็
หนักเข้าไปอีกไหม
ก็ต้องสู้ครับ
แต่ก็ต้องสู้เพื่อหลานยังไงก็ต้องทน
ลองบอกถึงความลำบาก ให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพด้วยว่า มันลำบากแค่ไหนอ่ะเช่นอะไรบ้าง
ก็ ก็ลำบากนอนกลางดินกินกลางทราย
อืม
บางครั้งก็เอ่อกางเต็นท์นอนอย่างเงี้ย ก็มีทุกเวลาครับเพราะว่าชีวิตมันรุ่มดอนมาตลอดมันจะดีส่วนน้อย
อืม
แต่ว่ามันก็จะลำบากส่วนเยอะ
อืม
เวลาจะดีก็ มีอันเป็นไป
เพราะฉะนั้นตรงนี้เลยมานอนเต็นท์อยู่ที่โรงหมูนี่นะ
ใช่ครับ
มันก็มีพัดลมอยู่แค่นี้อะไรนะเป่าลมเอาไป
มีพัดลม ใช่ครับ
นะ
แต่อ่าอยู่มาสักเดือนสองเดือน แกก็มาก่อเป็นเป็นอิฐบล็อก
ซื้ออิฐบล็อกมาก่อข้างฝา
อ๋อตอนนี้ตอนนี้มาก่อบล็อกให้แล้ว
อ่าใช่ครับ
จ้ะ
กันกันลมกันแดดกันฝนนี้ใช่ไหม
ใช่จ้ะ
ใช่ครับ
อ๋อก็ดีขึ้นดีขึ้นใช่ไหม
นี่ครับเปิดภาพมา
อ๋อนี่เขามาก่อบล็อกให้แล้ว
ใช่จ้ะ
อ่าก่อน
นะอ๋ออย่างนั้นก็เป็นสัตว์เป็นส่วนหน่อย
โซ่บอลก็เก็บมาจากกลุ่มของเก่าแล้วก็เก้าอี้ที่ตั้ง
อ่าครับ
อ่า
อยู่ครับ
นี่คือของที่เขาไม่เอาแล้วทั้งนั้นนะหนูถึงจะมีใช่ไหมลูก
ใช่ครับ ของเล่นที่อยู่ในรังอันนั้นนะครับ
อ่า อ่าเอามาจากไหน
ของเก่าครับ
ของเก่าของเขาทิ้งหมดเลยหนูมีของใหม่ๆบ้างไหมเคยมีไหม
ไม่เคยเลยครับ มีแค่รองเท้ามีแค่รองเท้านี้คู่เดียวครับ
อันนี้ก็ใหม่หรือหรือหรือไม่ใหม่
ไม่แน่ครับจำไม่ได้
ชีวิตไม่เคยมีของใหม่ๆเลยใช่ไหม
ไม่เคยครับ
อยากมีของใหม่ๆบ้างไหมลูก
อยากครับ
นะ ยิ่งพูดไปมันก็กลับมาที่ หัวใจของตายายใช่ไหมในในความเป็นห่วงเขา แล้วคุณยายอยากจะบอกอะไรเขาไหมเราไม่มีของใหม่หรอกลูก
ก็บอกทนไปนะลูกแต่ยายอะพยายามจะให้หนูมีเหมือนคนอื่น แล้วหนูน่าจะเกิดแบบครอบครัวที่ดีกว่านี้ ไม่น่ามาอยู่กับครอบครัวตายายแบบนี้
ทุกคนช่วยกันนะลูกเนอะนะมาดูความน่ารักเขายิ่งคุยก็จะยิ่งเห็นความน่ารักเขานะคุณยาย
ครับ
นะเขาก็อดทนมากตอนนี้ก็คืองาน แทบจะไม่มีเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
แทบไม่มีเลยนะ ชุดลิเกยังเหลืออยู่ไหมลูก
อืมเหลือชุดเดียวครับ
ชุดเดียวชุดนี้เป็นมาจากไหนหรือเขาให้มาอีก
ก็
เขาให้มาเอง
ขอแบบคนผู้ใหญ่ใจดีช่วยกันคนละนิดละหน่อยซื้อให้เขามาอีกชุดหนึ่ง
เขาให้มาอีก อ๋อ ยังมีหนึ่งชุด
ครับ
เนี่ยพยายามที่จะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังแล้วจะได้รู้จักเขามากขึ้นเผื่อใครจะให้งานเขาใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้ามีคนมาจ้างงานหนูจะดีใจแค่ไหนลูก
อืมดีใจครับ
พร้อมนะ
ผมแต่งตัวก่อนเพื่อนเลยครับ
โอ้ดูสิไหมแต่งตัวก่อนเพื่อนเลยไปรอเลยใช่ไหม
ครับ
อยากแสดงเลยใช่ไหม
ครับ
นะทั้งหมดทั้งมวลก็เพื่อจะเอาเงินมาให้ตายายนะ เอ่อตอนนี้เวลานี้มันไม่มีอะไรขายไปหมดแล้ว
ข้ามหมดแล้วครับ
งั้นเวลาถ้าเกิดมีจ้างมาคุณตาก็ต้องไป
เช่าเขา
เช่าต่อเครื่องคนใช่
เช่าครับ ครับ
ทุกอย่างเลยเช่าเขา
ไหม
ที่
หมดเลย
โอ้หักแล้วจะเหลือประมาณเท่าไหร่ถึงพันไหมเนี่ย
ก็
ก็ประมาณนั้นเลยจ้ะ
เนอะ
ประมาณนั้นแล้วแต่ว่าเรา
ถ้ามีงานนะอาจจะมีเงินพันได้
จ้ะ
ใช่ครับ
จ้ะ
ถ้าไม่มีก็อด
จ้ะ
อยากให้คุณตาคุณยายสบายแค่ไหนอยากให้คุณตาคุณยายมีอะไรบ้างลูก บอกสิ
ให้มีเครื่องเสียงเวที
อ๋อ
กองระนาดชิงฉาบ
มีบ้าน
เพราะว่าเพราะเพราะอะไรล่ะ
เพราะว่าตอนนี้ก็ไม่มีเป็นของตัวเองเลยครับ เช่าเขาทุกอย่างครับ
โอ้ดูเลย ตอนนี้ถือว่าอาหารการกินก็ยังลำบากอยู่ใช่ไหมคุณตาคุณยาย
เราก็ลำบากแต่
ก็ยังก็ยังคิดทุกวันว่าจะได้กินครบไม่ครบด้วยใช่ไหม
ครับ
เอาแค่กินอยู่ก็ยัง ต้องลุ้นทุกวันด้วยหรือเปล่า
ครับ
ใช่ครับ
ก็นี่คือความลำบากตอนนี้ทั้งหมดนะ
ครับ
เอา ปิดท้ายให้หน่อยใช่ไหมหนูอยากว่าหนูอยากจะได้งานใช่ไหม ใช่ไหมร้องของานให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยเผื่อจะมีคนมาจ้างหนู
ให้พรเขาก็ได้
ให้พรก็ได้
ให้พรก็ได้เอา อ่ะร้องให้พรนะให้พรเผื่อท่านผู้ชมจะได้ให้กำลังใจกลับมา
จะขอ อวยชัย ให้ พร ให้บุญสะท้อนหลายทับ จะขอให้พร กันนะครับ ให้ท่านมารับ ไวๆ ขอให้รายการ ปัญญาปันสุข ตั้งแต่วันนี้ ขอให้เป็น เศรษฐี เมืองไทย
เอาลำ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 มาลำมันก็มีรับไหม
น้อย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 
โอ้โห คนละเรื่องเลยเรา ไปไม่ถูกเลยจะดูฝีนะดูลีลาเขา
น้อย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 
ดูนะ ตอนนี้ สุดๆของความลำบากแต่ความน่ารักก็สุดๆในความน่ารักความสามารถ นะรอความเมตตาของท่านผู้ชมส่วนรายการดูว่าจะปันสุขอะไรบ้างนะครับ
แม้จะต้องลำบากตั้งแต่ยังเด็กครับแต่น้องลีโอก็พร้อมสู้ชีวิตทำตามความฝันอย่างการเป็นลิเกเพื่อหารายได้มาเลี้ยงดูตาและยาย แล้วของปันสุขที่ทำให้ครอบครัวนี้มีชีวิตที่ดีขึ้นจะมีอะไรบ้างเราไปชมกันต่อได้เลยครับ
ที่เราเจอตั้งแต่ต้นรายการนะลีโอหนูสดใสร่าเริงมากอ้าวมาถึงตรงนี้ ปันสุขหนูอยากได้อะไรที่สุดที่คุณตาคุณยายจะได้สบายขึ้นหนูสบายขึ้น หนูอยากได้อะไรที่สุดลูก
เครื่องเสียงครับ
ถ้ามีเครื่องเสียงหนูจะได้ร้องลิเกไหมล่ะ
ร้องครับ
เอาตั้งวงได้เลยไหม เอาเครื่องเสียงเอาเสียงดังๆกระหึ่มเสียงใสๆของหนูเลยนะแล้วเอาเครื่องดนตรีด้วยไหม อะไรก็ได้นะเอามาให้หมดเลยนะเอาเยอะๆเลยนะของใหม่ให้มันเต็มตู้คอนเทนเนอร์เลยเปิดตู้คอนเทนเนอร์ครับเอาไปให้เด็กคนนี้ เพื่อไปให้คุณตาคุณยาย เออหนูรู้จักไหมเนี่ย